ใบยี่หร่าสุกก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะทุกคน ตักใส่จาน นี่แกงเหลือง แกงเหลืองใส่ขาหมูใบยี่หร่านะ เมนูวันนี้เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน แกงเหลืองขาหมูใส่ใบยี่หร่านะ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนทุกๆคนเลยนะครับวันนี้จะทำเมนูทุกคน แกงเหลืองขาหมูใส่ใบยี่หร่านะ
Wow.
บอกเลยเมนูวันนี้นะรสเด็ดรสจัดอร่อยทุกคน ข้าวหมดหม้อแน่นอนทุกคน นี่ขาหมู นี่ขาหมูมันจะตลาดชิ้นมันจะใหญ่มากๆเลยนะทุกคน เราจะหั่นให้ชิ้นมันเล็กลงหน่อยนะพอดีคำนะทุกคนเวลากินแล้วจะได้กินง่ายนะครับ ขาหมูเนี่ยอร่อยตรงที่ว่าติดเอ็นหน่อยติดมันหน่อยติดหนังหน่อยติดเนื้อหน่อยโคตรอร่อยเลยทุกคน
Wow.
อันที่เรียบร้อยทุกคน ขาหมูนี่ก็หั่นแล้วนะ ขาหมูนี่ก็ล้างแล้วนะทุกคนล้างแล้วนะ ใบยี่หร่า ใบยี่หร่านี่ก็ใบมันใหญ่นะทุกคนเราก็ต้องหั่นก่อนนะ หั่นไม่ต้องเล็กมากนะทุกคน หั่นหยาบๆ เครื่องแกงนี่มันจะมีพริกแห้งนะทุกคน พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ข่าตะไคร้ แล้วก็ขมิ้นเหลืองนะทุกคนนี่ใส่ขมิ้นเหลืองมาด้วยนะ ก่อนจะตามพริกแกงเราใส่เกลือป่นมาด้วยนะทุกคนเวลาตามแล้วมันจะแหลกง่าย มันจะแหลกง่ายขึ้นนะ แล้วก็ใส่กะปิไปหน่อยนะทุกคน แล้วก็ตามให้แหลกนะครับ ให้มันแหลกประมาณนี้พอนะทุกคน ให้แหลกประมาณนี้พอนะทุกคนเหนื่อยแล้ว ติดตาแล้วใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคน ก็เราจะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะ แกงหอมแล้วก็ใส่ขาหมูนะทุกคน นี่ก็เราจะใส่เครื่องปรุงนะทุกคนก่อนเราจะใส่เครื่องปรุงก็ใส่น้ำซุปก่อนนะน้ำล้างครกน้ำล้างครก เราใส่ด้วยน้ำปลาก่อนนะทุกคนน้ำปลา2ช้อนนะ2กระบวยเล็กเลยนะ ผมปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบนะทุกคนมันใส่แค่นี้พอนะ น้ำตาลมาครึ่งช้อนนะทุกคน รสดีก็ประมาณครึ่งช้อนนะ ใส่เครื่องปรุงแล้วก็คนให้เข้ากันนะทุกคน ใบมะกรูดหน่อยนะทุกคน ข่าตะไคร้ ตอนนี้ก็หมูเริ่มสุกแล้วนะทุกคนเราไปใส่ใบยี่หร่าก่อนนะ จะได้กลิ่นหอมๆนะทุกคน หมูเริ่มสุกแล้วใส่ใบยี่หร่าเลยนะทุกคน กลิ่นหอมมากๆเลยบอกก่อนเมนูนี้นะ ใส่ใบยี่หร่าแล้วคนให้เข้ากันนะ ใบยี่หร่าสุกก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะทุกคน เมนูนี้น้ำขลุกขลิกนะครับทุกคน ใบยี่หร่าสุกแล้วก็เป็นอันที่เรียบร้อยปิดไฟเลย ตักใส่จาน นี่แกงเหลือง แกง เมนูวันนี้เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน แกงเหลืองขาหมูใส่ใบยี่หร่านะ นี่น่ากินมากๆลองเอาไปทำดูนะทุกคนอร่อยรสจัดเผ็ดร้อนแรง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ ลาแล้วครับผม